พอดีวันนี้นะครับน้องๆหลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์ครับทำเวฟไอสักทีเถอะนะครับน้องๆทุกคนก็เลยแบบพี่แบงค์ผมอยากรู้ว่าเวฟร้อยสิบไอเนี่ยไล่ step เนี่ยมันจะวิ่งเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่กันไปเลย เออพี่ต้องบอกกันเลยว่าร้อยสิบไอเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง เห็นไหมเสร็จละปะเดี๋ยวเราลองไปขับขี่กันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาว่าได้
Okay.
จี พี เอส เท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมแล้วนะครับผม <laughs> Infinity Bank นะครับผมพอดีวันนี้นะครับน้องๆหลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์ครับทำเวฟไอสักทีเถอะนะครับซึ่งเวฟไอเนี่ยพี่บอกแล้วนะครับว่าไอ้รถคันนี้พี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับก็บักหลงนะครับบักหลงตั้งบักหลงแล้วกันเพราะว่ามันหลงมาจากไหนไม่รู้นะครับไม่ได้ตั้งใจจะเอามาหรอกจริงๆพี่ตั้งใจจะซื้อมือสองนะครับแต่นี่ได้ซื้อมือแรกมาแล้วน้องๆทุกคนก็เลยแบบพี่แบงค์ผมอยากรู้ว่าเวฟร้อยสิบไอเนี่ยไล่ step เนี่ยมันจะวิ่งเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่กันไปเลย เออพี่ต้องบอกกันเลยว่าร้อยสิบไอเนี่ยมันทำได้หลายอย่างส่วนใหญ่เขาทำลูกห้าสามแคมท่อสเตอร์อะไรเงี้ยแต่ว่ารถเราตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยดูสภาพคือเดิมๆพี่ตั้งใจว่าพี่จะมาไล่นี่ให้ดูครับไล่สเตอร์ครับ
Okay.
เห็นไหมครับ อ่าพี่ตั้งใจว่าจะมาไล่สเตอร์ก็คืออันนี้จะเป็นโซ่ใหม่นะครับอันนี้จะเป็นโซ่ใหม่แล้วอันนี้ก็เป็นสเตอร์นี่เห็นไหมสเตอร์เนี่ยที่เรียงเลยมานี่พี่พามานั่งดูใกล้ๆเลยสเตอร์เนี่ยคือสเตอร์เดิมของรถเนี่ยครับเราเปิดดูแล้วนะครับเป็นซันสตาร์นะครับซันสตาร์คือยี่ห้อของสเตอร์นะครับเป็นสเตอร์สามสิบเจ็ดนะครับเห็นไหมสเตอร์สามสิบเจ็ดแต่ว่าเราเนี่ยมีอยู่ประมาณหกเบอร์ที่จะมาไล่ก็คือสามสี่ สามสอง ยี่สิบแปด สามสิบเราขาดเราต้องเอาสามสิบด้วยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อมาเพิ่มได้สามสี่
Okay.
สามสอง สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบหกพอไอ้พวกยี่สิบห้ากับยี่สิบสี่เนี่ยไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าไอ้นี่ต้องทำเครื่องเยอะแต่ก่อนขาดสามสิบตัวหนึ่งใช่ปะแล้วก็โซ่ที่สำคัญโซ่ขาดไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนสเตอร์เล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วเนี่ยมันจะต้องตัดโซ่แต่ว่าโซ่เดิมไม่รู้จะได้ขนาดไหนแต่ว่าจริงๆโซ่เดิมพี่จะถอดดีกว่าแล้วใช้โซ่นี้อืมง่ายง่ายกว่านะโซ่นี้พี่ว่าจะเฟี้ยวกว่าก็เป็นโซ่สี่สองศูนย์ทั่วไปนะครับแบบนี้เลยนะครับโซ่สี่สองศูนย์ทั่วไปเห็นไหม
Okay.
เออมาเดี๋ยวพี่จะมาลื้อเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่าน้องๆเนี่ยทักกันมาเยอะแบบพี่แบงค์ครับพี่แบงค์ทำคลิปนานๆให้ผมดูหน่อยครับพี่แบงค์อย่างนั้นพี่แบงค์อย่างนี้เอออ่ะถ้างั้นเดี๋ยวกูจัดให้แล้วกันเพื่อเป็นการแบบไม่เสียเวลาแล้วก็ให้น้องๆได้ดูด้วยเออเราก็เข้าใจแหละบางคนก็อยากดูวิธีการทำบางคนก็อยากจะรู้ว่าพี่ครับตรงนั้นตรงนี้มันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวพามาดูเลยอันดับแรกง่ายๆเลยถอดเพลาก่อนเลยถอดเพลาถอดล้อถอดออกมาสเตอร์หลังอะถอดออกมาให้หมด เป้งเป้งเป้งถอดออกมาให้หมดนะครับไม่ได้ถอดยากหรอกก็ไขออกไปเบอร์สิบเก้านะหมุนออกไป พาทำให้ดูหายข้อสงสัยกันเลยไล่สเตอร์ไล่ยังไงเวฟไออ่ะผมบอกเลยว่าถ้าไล่สเตอร์หมดปั๊บต้องมาลองไล่เติมน้ำมันดูนะครับก็คือง่ายๆสมมติว่ารถเราเนี่ยจบที่สเตอร์ยี่สิบแปดแล้วรถมันตันแล้วจะดูยังไงให้รถมันจบก็คือถ้าสมมติว่ารถเนี่ย
Okay.
ขับแล้วเนี่ยเกียร์สี่เนี่ยรอบมันหมดไวมันว้านหมดแล้วแล้วรถไม่นั่นคือสเตอร์หมดนะครับแต่ถ้าสมมติว่ารถมันเอ ดันไม่ไปนั่นคือเครื่องอ่ะไม่ไหวสเตอร์ยาวเกินนะครับเท่ากับว่าเราจะต้องจูนเพิ่มน้ำมันในกล่องนะครับก็
Okay.
หลายๆคนยังงงว่าแล้วจะจูนยังไงเดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วมันไม่จำเป็นต้องมีกล่องแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสามารถ remap กันได้แล้วเออเฟี้ยวปะล่ะเดี๋ยวนี้มัน remap กันแล้วอ่ะเออโก้จัดอยู่นะแล้วเราก็เบรกออกก่อนฝาครอบดรัมเบรกออกโซ่นี้ก็ใหญ่เหลือเกินนะอีเวนสเตอร์ใหญ่ชิบหาย
<laughs> สามเจ็ดอ่ะ
เออโคตรใหญ่เออมันใหญ่เกินวะไม่เคยอยู่ในสารระบบกูเลยนะเนี่ยอึ๊บ เออ โดนล้อลายอีกนี่ครับพี่พามาดูสเตอร์ ก็สเตอร์จะเป็นเบอร์นี้เลยสามเจ็ดไม่ต้องบอกว่าโคตรใหญ่โคตรใหญ่สัสๆเลยดีกว่าแล้วเราก็ใช้เบอร์สิบสี่มาบ้านใครที่มีบล็อกก็ใช้บล็อกนะครับพี่แนะนำไม่ใช้บล็อกดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถ้าเราไขมือมันชอบรูดนะเออชอบรูดชอบอะไรใช้บล็อกดีกว่า
Okay.
นี่ ยิงป้าง หลุดแล้ว เนี่ยซื้อติดบ้านไว้ไม่เสียหลายหรอกปั๊มลมสองพันบล็อกลมพันกว่าบาทเออทำงานง่ายด้วยใครอยากทำรถเองนี่ออกมาแล้วอันนี้เห็นไหมเบอร์สามเจ็ดโคตรใหญ่เราจะลองใส่สามสี่นี่ดูดิถามว่าฟันต่างกันเยอะหรือเปล่าก็ดู เยอะอยู่นะเส้นรอบวงอ่ะ เออสามฟันอ่ะมา ใส่สามสี่กันขันคืนเข้าไปง่ายๆจะได้รู้กันไปเลยนะว่ารถมันวิ่งได้เท่าไหร่ถ้าเตอร์สามเจ็ดแล้วบิดจำเท่าไหร่จ๊อบ
แปดสิบ
แปดสิบร้อยไม่เกินนี้
ไม่ไม่ถึงอ่ะ
ใช่ไหม
รถสั่นหมดละ
ลองยัง
ลองแล้ว
ลองแล้วคือประมาณแปดสิบ
แปดสิบกว่าเก้าสิบรถดังสั่นเลยอ่ะ
สั่นหมดแล้ว
อืม
อ่ะเสร็จแล้วนี่นี่คือสเตอร์สามสี่สเตอร์นี้ไม่น่าจะได้ตัดโซ่ น่าจะยังตึงไหวอยู่ลองดูปะใส่ เดี๋ยวพาไปลอง ขำๆว่ะ กูว่าน่าจะมีแน่นอนอ่ะชุดนี้ร้อยยี่น่าจะมาแน่ๆแต่จะขึ้นไกลขนาดไหนไม่รู้เดี๋ยวจะจับระยะทางให้ดูแล้วกันโซ่มา
Okay.
ยานเลยทีเดียวเชียวแต่ก็ได้ยุแหละพูดถึง น้องๆบอกตอนพี่แบงค์ใส่เนี่ยเหมือนใส่ง่ายโอ้โหจริงๆมันมันก็ใส่ไม่ยากหรอกถ้าเราใส่ถูกจังหวะมันนะเนาะมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะเว้ย ขอแค่ถูกจังหวะพอ เนี่ยเข้าละโซ่ต้องตึงจนสุดเลยโอ้ได้อยู่วิธีการตึงโซ่นะครับนี่จะมาสอนวิธีการตึงโซ่ถ้าแบบสงสัยว่าจะตึงโซ่ยังไงนะครับให้เล็งที่สเตอร์นะครับให้เล็งที่สเตอร์หลังนะครับให้มันตรงกับสเตอร์หน้ามองไงก็ได้ให้มันตรงอ่ะให้มันตรงร่องถ้าบิดอย่างเงี้ยมันจะเบี้ยวเห็นปะถ้าอย่างเงี้ยก็จะเบี้ยวซ้ายอย่างงี้ก็จะเบี้ยวขวาเล็งให้สเตอร์มันตรงถามว่าเล็งแล้วทำยังไงนี่ครับไขนี้เข้าไปก่อนเลยไอตัวน็อตเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนะพี่ขันให้ ก่อนที่เราจะทำอะไรเลยเราขันน็อตตัวในให้เข้าไปให้สุดก่อนเลยขันให้เข้าไปให้สุดเลยนะสุดเท่าที่เราจะสุดได้ไอตัวนอกยังไม่ต้องเพราะตัวนอกเป็นแค่ตัวล็อกนะครับขันให้สุดปั๊บอันนี้เห็นไหม
Okay.
นี่ดูดิเราดึงเราดึงมาก่อนนะดึงมาให้สุดก่อนให้มันเหมือนมันตึงอะแล้วก็ขันเข้าไปอันนี้จริงๆคือมันยาวเกินแล้วจริงๆต้องตัดโซ่นะเนี่ย แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็ขันนี่เข้าไปขันให้มันพอตึงๆมือพอนะครับไอตัวเพลากลาง เพราะถ้าแน่นมากมันจะปรับไม่ได้ ตึงๆมือพอ อ่ะตึงๆแล้วขยับได้ไหมเอ้ยขยับไม่ได้เลยวะตึงไป เออมาทีนี้เรามาเล็งอันนี้แข็งไปแข็งเกินไปนะครับก็ต้องคลายออกนะครับนี่หมุนออก มันก็จะเริ่มหย่อนเออเท่านี้กำลังพอดีแล้วเล็งว่าตรงหรือเปล่า นี่ไง ยังไม่ตรงนะครับก็คลายด้านนี้ออกมันอยู่อยู่ที่คนอยู่ที่คนจะตั้งอะเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ตั้งยากอะไรนะไปจับ ปึ๊ดอ่ะตึงละอ่าเนี่ยพอดีเนี่ยพอดีเลย เนี่ยพอดีเลยเราก็ล็อกเลย แล้วเราก็เล็งปั๊บสเตอร์แม่งตรงละ พอดีละ เราก็ล็อกแค่นั้นแหละล็อกตัวนอกแต่ก่อนจะล็อกตัวนอกให้ล็อกไอ้นี่ก่อนนะครับให้ล็อกไอ้เพลากลางก่อนเพราะบางทีแม่งชอบเลื่อน
Okay.
อ่าล็อกเพลากลาง ล็อก ขันแน่นเลยนะครับรอบสุดท้ายนี่คือแน่นเลย อือ อือ เออ อ่าได้อยู่ แล้วก็มาล็อกตัวนี้ เป้ง ล็อกข้างนอกให้น็อตมันไม่คลาย แค่นี้เสร็จแล้ว นี่พอดี เสร็จแล้ว เบรกเหมือนเบรกตึงไปเลยว่ะจ๊อบมันเบรกตึงเกินไปเลยว่ะ แป๊บนึงครับทุกคน เบรกตึงเกิน เห็นไหมเสร็จละปะเดี๋ยวเราลองไปขับขี่กันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาว่าได้ จี พี เอส เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่วนกลับมาแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่บอกว่ามันได้
Okay.
จี พี เอส เท่าไหร่เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่จะจับนี้ไปเลย
เอางั้น
นี่มานี่นะครับเราเปิดตอนนี้เป็นเวลาที่ แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับนี่ครับเข้าโปรแกรม Speed นี่ครับ Speedometer เวลาที่ แปดจุดสามแปด นะครับเข้า tracking กด start ไว้เดี๋ยวพี่กลับมานะครับทุกคนเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวกูมาไปหมอบแป๊บ
โอเค ไม่ติด ไม่ติด
รถแม่งจอดนานจนไม่ติดเลยวะ อ่ะลองดู รอบตัด รอบตัดไปจ๊อบ
ได้เท่าไหร่พี่
ได้นี่ ดูเลย นี่เราวัด จี พี เอส อยู่ไงเห็นไหมมันขึ้น จี พี เอส อยู่ กำลัง ได้ ร้อยสี่ จี พี เอส หนึ่งศูนย์สี่ จี พี เอส จากแต่ก่อนมันแปดสิบเท่ากับว่ามันขึ้นมาประมาณโอ้ยี่สิบสี่เลยเด้เท่ากับว่าเปลี่ยนสเตอร์เนี่ยพี่สรุปให้เลยนะครับแต่ก่อนมันได้แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า จี พี เอส นะครับรถเดิมๆบิดจำนะครับเกียร์สี่รอบตัดที่ประมาณแปดสิบ นี่แหละแปดสิบนี่แหละแล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นสเตอร์สามสิบแค่สเตอร์หลังอย่างเดียวรถเดิมๆนะครับได้มาหนึ่งร้อยสี่ นี่คือรอบตัดนะรอบตัดคือขี่เกียร์สี่อ่ะทัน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 แล้วคือรอบมันหมดแล้วนะครับเกียร์สี่ก็ได้หนึ่งร้อยก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูอีกถ้าสำหรับใครที่อยากจะทำเวฟไอนะครับก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียหลายเสียเองนะครับก็สเตอร์ลูกหนึ่งไม่กี่บาทนะครับถ้าจะทำนะครับอันนี้คือแต่ว่าเดิมๆนั่งขี่นี่คือร้อยหนึ่งเลยนะ
Okay.
นั่งขี่บิดธรรมดานะ ร้อยหนึ่งเลยตอนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ add เข้าไปได้ที่แอดเกมวินไปเล่นเกมไก่กระโดดด้วยได้ตังค์ก็ไปซื้อสเตอร์นะทุกคนเข้าใจปะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งเพิ่มนิดหมดให้พี่ด้วยครับกดติดตาม Facebook ที่โชคประจันสำหรับวันนี้ช่างแบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่างแบงค์สจไงสวัสดีครับ